เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับวันนี้อยู่กับ Monster Review เนาะซึ่งนะครับมีการปรับ balance patch มานะแล้วก็ได้รับผลกระทบพอสมควรเลยนะครับสำหรับเจ้าโอนิมุชะแสงนะหรือว่าคินคีนั่นเองนะครับเรียกว่าโดนเนี่ยปรับเข้าไปนะทีเดียวนะครับสะเทือนถึงแบบว่า อาจจะเล่นแทบไม่ได้เลยจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูเนาะเพราะว่า skill ultimate นะครับหรือว่า skill ติดตัวเนี่ยโอ้โหโดน nerf ไปถึงสองอย่างด้วยกันนั่นเพื่อนนะ นะครับก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยนะครับอยากให้รีวิวตัวอะไรต่อ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับผมนะเจ้าคินคีเนาะนะครับก็อธิบายคร่าวๆแล้วเดี๋ยวพาไปดูการใช้งานกันแล้วกันนะครับแล้วก็เซต rune แบบใหม่ที่ผมลองจะเอามาใช้งานจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันนะครับตัวนี้เป็นสาย เอช พี เนาะนะเลเวลสี่สิบนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบ แล้วก็ Attack เจ็ดร้อยสิบสี่ นะครับผมเนาะเจ็ดเอ่อ Attack อาจจะน้อยหน่อยนะเพราะว่าเป็นสาย เอช พี นะครับ Defense ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด speed หนึ่งร้อยนะครับผมปลุกมาได้ต้านขึ้นมายี่สิบห้านะ แล้วก็นะครับ skill ที่หนึ่งนะครับผมเป็นการตีสองครั้งนะครับก็ถ้า Ghost Slash นะก็ตีแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ทำได้นะครับแล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาสถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ติดเกราะแตกสอง turn นะครับอัพเต็มนะครับผมก็บวกนะเอฟเฟกต์ลดพลังเข้าไปถึงสามสิบนะครับก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่าที่หนึ่งเนาะก็ถือว่าค่อนข้างแจ่มนะครับ ท่าสองเนี่ยเป็นการกระโดดนะกระโดดท่านี้รู้สึกว่าจะมีธาตุลมธาตุไฟแล้วก็ธาตุแสงนะที่กระโดด ครั้งเดียวนะครับเป็นท่าตีศัตรูทั้งหมดเนาะ หากศัตรูตายก็จะได้รับเอฟเฟกต์ทนทานหนึ่ง turn นะครับแล้วก็อัพเต็ม cooldown เหลือสาม turn แล้วก็ damage ที่เพิ่มขึ้นเนาะต่อมาครับผมวันนี้แหละที่โดนปรับเข้าไปนะครับเมื่อก่อนเนี่ย มันเคยโกงมากนะ passive นี้แล้วก็มีการปรับไปรอบนึงแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังเก่งอยู่นะก็คือ ถ้าใครมาตีมันนะครับแล้วศัตรูเนี่ยทำ damage เนาะต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับก็จะทำการโต้กลับโดยการสวนนะเพราะสวนเนี่ยมันจะตีท่าหนึ่งก็คือเกราะแตกตีสองทีนะครับแล้วก็มีเกราะแตกแล้วก็ดูดเลือดด้วยเนาะอันนี้เขาก็เลยปรับออกนะครับเป็น หากได้รับความเสียหายเนี่ยนะครับจากศัตรูต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ก็ยังสวนเหมือนเดิมแต่ว่ามันจะสวนท่านี้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับปกติเนี่ยมันจะสวนสองฮิตจาก skill หนึ่งถูกไหมอันนี้มันจะสวนแค่หนึ่งครั้งนะครับทำให้มีโอกาสติดเกราะแตกน้อยลงเพราะว่าถ้าหนึ่งอ่ะมันโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ถูกไหมห้าสิบตีสองทีก็ร้อยก็มีโอกาสเกราะแตกสูงขึ้นแล้วก็นะครับเขาเอาดูดเลือดจาก skill ultimate ออกโอ้โหนี่แหละครับเพื่อนๆที่เจ็บปวดนะครับอื้อหือเจ็บ เจ็บจี๊ดนะครับแล้วก็การโจมตีนี้นะจะไม่ติด critical นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ โอนี่แสงไปตีนะครับหรือว่าฝั่งตรงข้ามมาตีเรานั่นเองนะครับอ่ะเป็นเอฟเฟกต์อัตโนมัติเนาะเดี๋ยวผมไปลองให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะสำหรับโอนินะครับ ไปเดี๋ยวขออนุญาตลองตรงนี้แล้วกันนะครับผมมีสองตัวเอาไปสองตัวเลยนะครับ ไปอุ้ยเดี๋ยวกดผิด <laughs> ไม่ใช่อย่างนี้สิเพื่อน เอาใหม่เอาใหม่ขออภัยนะฮะอันนี้ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เราจะต้องกดที่อันนี้ทุกคนแล้วเอามอนออกนะครับโอ้ยตื่นมาเช้าๆก็เบอร์เบอร์อย่างนี้แหละครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับโดย เราจะเอา monster สักตัวหนึ่งแล้วกันเอาผมเอาแกรอน้ำแล้วกันนะไปสู้กันนะครับ ป๊าบมาให้นะครับผมนี่เห็นไหมมันตีเราก่อนโดดมาโอ้โหเกือบตายทุกคน จิตเค จะไหวไหมเนี่ยอ่ะไปเยี่ยไปนะครับปากปากเอาที่สตันเนาะเอาใหม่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  แกรอไม่ได้แล้วแหละนะครับแกรอบางไปนะฮะ อาจจะต้องเอา monster ที่มันถึกๆหน่อยนะครับอย่างเช่นแพนด้าน้ำนะครับแล้วก็ โอนี้ไฟอ่ะ เอาไปได้หลายตัวหน่อยนะครับจะได้ เห็นได้ชัดเจนนะครับผม นะครับ โอ้มันเอาเรื่องจริงนะในของผมเนี่ยนะเห็นไหมตีปุ๊บนะครับมันก็จะสวนหนึ่งฮิตนะครับเห็นไหมสวนหนึ่งฮิตแล้วไม่ดูดเลือดนะครับ นี่เห็นไหมสวนหนึ่งฮิตนะแล้วก็ไม่ดูดเลือดนะครับ โหดูทุกคนดูตอนนี้นะครับเห็นเกิดอะไรขึ้นไหม ตัวมันนิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับยิ่งแบบมันสวนแค่หนึ่งฮิตอะเออดูนะ เนี่ยนะครับโอ้นี่ไม่สวนด้วย เนี่ยเห็นไหม หนึ่งฮิตนะครับ ตัวนิ่มเยอะกว่าเดิมนะตัวนิ่มมากๆนะครับพอมันไม่ดูดเลือดแล้วเนี่ยนะครับแบบว่าตียังไงก็เข้าเออ นะครับ จากการที่ลองเล่นก่อนหน้านี้นะแล้วก็เดี๋ยวลองปรับรูนมาเล่นนะเพื่อนๆนะบอกเลยว่านะครับ เล่นยากขึ้นแน่นอนนะการบ้านอาจจะไม่ค่อยเจอนะครับการบ้านแน่นอนคุณอาจจะไม่เจอโอนิโมแสงการบ้านในนี้แล้วนะในเนี่ยนะครับสงครามยึดครองเนาะนะครับวันนี้วันอะไรวันพฤหัสเนาะเดี๋ยวมีสงครามยึดครองนี่นะใช่ไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะขออนุญาตไปตีบ้านเพื่อนได้ไหม เอ่อเอาเป็น เป็นบ้านคุณตีแล้วกันคุณตีก็กันบ้านน้อยเลยกัน <laughs> นะครับเดี๋ยวไปตีบ้านนี้เนาะเดี๋ยวลองดูนะว่าโอนิแสงเนี่ยนะครับจากของเดิมนะของเดิม stat ผมประมาณนี้นะครับ ว่าจะ work หรือเปล่านะในซิกวอลกิววอลนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาเป็น วาน้ำเนาะวาน้ำเอาไปรับเท้านะครับวาน้ำไปรับเท้าไอ้ตัวนี้แหละไม่ใช่อะไรหรอก แล้วก็ อ่ะลองประมาณนี้นะอันนี้ลองให้ดูนะครับอันนี้ลองให้ดู ว่า เป็นจังใดบ้างเพื่อนๆนี่เห็นไหมเห็นไหมมันตีฮิตเดียวนะครับนี่ตีเกาะแตกเนาะ โอ้โหแต่ว่าก็ยังติดอยู่นะแต่ว่า damage หายไปเยอะเลยนะพอเวลามันตีฮิตเดียวนะครับ นี่ก็คือของเดิมของใหม่ที่ปรับมานะว่ายังเล่นได้ไหมแต่ถ้าบุกบ้านน่ะน่าจะพอเล่นได้อยู่นะแต่ความอึดถึกทนนะครับหายไปเยอะมากทุกคน แล้วโดดเห็นไหมนะครับ rune เอ็ก เนี่ยอาจจะบอกว่าแทบเล่นลำบากมากกว่าเดิมนะเออนะครับอาจจะต้องเปลี่ยน rune ปรับ rune ใครที่เล่น rune stun อยู่เนี่ยก็อาจจะเป็นปรับมาเป็น rune stun ก็ได้นะ ดูนะดูตีเข้าไปนะครับ นี่แพนด้าโตเข้ามาเห็นไหมโอ้โห แย่ลงนะเออแย่ลงเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆนะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับเราจะมาลองอันที่ผมคิดแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเล่นได้เนาะนั่นก็คือนะครับเป็นรูนดูดเลือดอ่ะอันนี้ stun ปกติเราจะเล่น stun กับ อี เอ็กซ์ ถูกไหมอันนี้ผมลองดูดเลือดไปกับทำลายนะครับว่าจะ work ไหม เดี๋ยวลองดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้เราอาจจะต้องวิจัยแล้วก็ ปรับมันนิดนึงนะว่ามันยังจะกลับมาเล่นได้หรือเปล่านะหรือว่า <laughs> พอมันปรับสมดุล skill มาแล้วมันเล่นไม่ได้เลยนะเพื่อนนะแต่ที่แน่ๆกันบ้านเนี่ยไม่อยู่แล้วนะครับใครที่มีโอนิแสงกันบ้านเห็นไหมอัตราการสวนนะครับ ครั้งเดียวแทบไม่ติดเลยไม่ติดเลยแหละเนาะเออนะครับไม่ติดแบบเกาะแตกจาก skill หนึ่งเลยนะครับทำให้ตัวนี้แย่ลงกว่าเดิมนี่นะครับอันนี้ก็ ตีมาเนาะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้นะถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นดูรูนดูดเลือดนะครับแนะนำว่าให้คุณหานะครับ artifact นะครับดูดเลือดมาใส่นะครับผมมันจะช่วยได้นะเพราะว่าเราใส่เป็นรูนดูดเลือดเห็นไหม โต้ฮิตเดียวนะครับเนี่ยแทบไม่เจ็บเลยทุกคน นี่วิทเลือดคืนได้ไหมเอ้ย ดูดเลือดก็พอไหวอยู่นะแต่นะครับแต่ไม่ค่อยแนะนำเอากันบ้านนะครับผมเพราะว่ามัน มันกันยากจริงนะ โดดนี่นะเฮ้ยเดี๋ยวผมมารีวิวแพนด้าด้วยดีกว่าแพนด้าก็ปรับใหม่เนาะนะครับ โดดเข้าไปเลือดเป็นไงบ้างปากเขาให้อุ้ยทุกคน รูนดูดเลือดเอาเอาเรื่องอยู่นะ รูนดูดเลือดเอาเรื่องอยู่นะครับ นี่นะฮะตีเข้าไป นี่ดูให้ดูเห็นเลยนะครับเห็นไหม โดนตีนะครับสวนทีเดียว <laughs> ไอ้ทีเดียวที่มันปรับมาใหม่เนี่ยแทบไม่มีไม่มีประโยชน์เลยทุกคนเออจริงนะเนี่ย โดดครับปากเขาให้ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างโอนิแสงผม ไหวไหมเพื่อนเพื่อนเพื่อนว่าไหวไหมดูคลิปนี้แล้วลองคอมเมนต์ดูนะว่าโอนิแสงปรับมาใหม่นะครับเล่นไหวหรือเปล่า แล้วนะครับอาจจะต้องทำเลทร้อยด้วยนะเออนะครับ stat ทำยากกว่าเดิมอีกทุกคน เนี่ยเรียกว่าต้องมีตัว sup ดีๆให้มันเลยนะ ใครที่กันบ้านแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนโอนิแสงออกนะครับบอกเลยว่า <laughs> วันนี้คุณโดนแน่นอนนะเออคุณโดนนิ่มๆแน่นอนเพื่อนๆ นี่นะครับ เห็นไหมจังหวะเขาทำมันเนี่ยโอ้โหยากกว่าเดิมอีกนะ นี่นะครับแล้วก็ แป้มเข้าไปให้เรียบร้อยโอ้ไม่ตายด้วยเลือดน้อยนะ นะครับ สรุปนะครับจากการลองเล่นแล้วก็ปรับ rune มานะของโอนิแสงที่ผมคิดว่า rune มันน่าจะดีขึ้นนะครับบอกเลยว่าเล่นยากลงเยอะ ไม่ใช่เล่นยากลงเยอะดิเล่นยากขึ้นเยอะมากๆเห็นไหมเนี่ยนะครับแล้วก็ตี damage มันก็ไม่ได้แรงมากนะครับตีออไฟยังไม่ตายเลย คือออไฟตัวมันไม่ได้หนานะทุกคนนะแล้วก็ปกติเนี่ยนะครับโอนิแสงเนี่ยหนึ่งหนึ่งกับแพนด้าลมเนี่ยนะครับมีโอกาสชนะนะ แต่ตอนนี้มาดูนะว่าจะชนะหรือเปล่านะครับนี่เห็นไหมแพนด้าตี <laughs> แพนด้ามันมีฮิวนะครับส่วนเราเหรอนี่ฮิวจาก rune ดูดเลือดนะครับโอ้โหดูดูเพื่อนดูในส่วนที่เดียวด้วยนะ ส่วนที่เดียวด้วยนะครับเพราะการส่วนที่เดียวเนี่ยนะต้องบอกว่า พอปรับมาส่วนที่เดียวนะครับ ในเรื่องของการวิ่งเลือดคืนมันก็หายไปนิดนึงถูกไหมเพราะว่าปกติเนี่ยมันจะตี สองทีตีสวนครั้งเดียวแถมเลือดไม่ดูดอีกนะครับ บอกเลยว่า เล่นยากแน่นอนนะใครที่ได้มานะครับ เจ้าโอนิมุชะแสงนะครับ อาจจะต้องลองลองปรับ rune ดูนะ ซึ่งของผมเนี่ยนะครับ ลองไปเล่นเซตนี้นะนะครับ ก็เป็น Attack เลยนะ ก็คือไม่เอา speed แล้วนะนะครับ เพราะว่า speed เนี่ยมันอาจจะเล่นได้ค่อนข้าง ถ้าใส่ speed ด้วยเล่นค่อนข้างยากเนาะแล้ว Artifact นะครับ Artifact เนี่ยเพื่อนๆก็ เน้นเป็นนะครับดูดเลือดเนาะนะผมหาให้ดูนะครับ ก็จะมี หรือนะครับจะใส่ในส่วนของ skill หนึ่งฟื้นฟูก็ได้นะนะครับ หรือดูดเลือดนะเพื่อนๆนะดูดเลือดได้ไหมดูดเลือดบวกเนี่ยนะครับ อ่ะก็จะเป็น skill หนึ่งฟื้นฟูเนาะแล้วก็ดูดเลือดยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราเดี๋ยวเราลองปรับนะทุกคนนะ เดี๋ยวลองปรับนะครับ อ่ะเอาดูดเลือดสิบเจ็ดเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีนะในส่วนของโอนิแสงนะครับ ที่ปรับเนี่ยก็คือดูดเลือด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะจาก เอาก่อนแป๊บหนึ่งนะผิดพลาดทุกคน อ่ะนะครับดูดเลือดทั้งหมดเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้แฟกแสงใช่ไหมแฟกธาตุนะครับ ดูดเลือดยี่สิบเก้าอ่ะเอาดูดเยอะๆเลยนะครับดูดเยอะๆเลยตอนนี้นะครับ ในส่วนของ ดูดเลือดเพื่อนๆ ยี่สิบเก้าถูกไหม อันนี้ยี่สิบเก้าอันนี้ยี่สิบเอ็ดดูดเยอะเลยนะเนี่ยเออนะครับดูดเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปเดี๋ยวไปลองอีกรอบหนึ่งนะว่าผมปรับ Artifact นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นไงบ้าง ขออนุญาตนะขออนุญาตคุณ คุณตีเหมือนเดิมนะ อ่ะนะครับลองใส่ดูเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปดูว่าจะ work ขึ้นไหมนะครับ อันนี้เรามารับมารับเท้าแพนด้านะก็คือนะครับ ประมาณนั้นไปนะครับ โอ้จากตัวเทพๆนะที่เรามีนะครับตอนนี้บอกเลยว่าไม่เทพแล้ว <laughs> อ่ะ เห็นไหมส่วนครั้งเดียวนะครับแล้วก็ไม่ติดเกาะแตกด้วยทุกคนเออติดยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็คือเราจะไม่รีบฆ่านะเราจะแบบลองโอนิแสงเรื่อยๆนะครับ เนี่ย เดี๋ยวดูอยากให้มีคนมาต่อยมันยังเลย จัดอย่างนี้ไม่ได้เนาะจัดอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวลองจัดใหม่ทุกคน เดี๋ยวลองนะฮะให้เห็นโอนิมุชะแสงเน้นๆเลยนะครับ เราจะเอามอนที่ฮิวตัวหนึ่งไปก็คือเป็นมอน ไลลี่แล้วกันเนาะ นะครับเอาไลลี่ไปตัวเดียวพอ น่าจะเห็นชัดขึ้นนะครับ อ่ะไม่มี skill ด้วยไม่เป็นไรเนาะ เอาไปลองนะครับเอาไปลอง นี่นะส่วนที่เดียวนะครับ ส่วนที่เดียวด้วย แล้วก็ ถ้าไม่เอาตัวเดียวมา ถ้าไม่เอาตัวฮิวมาบอกได้เลยนะว่าคนเดียวนะยืนโซโล่ไม่ไหวแน่นอนนะครับ แล้วก็อาจจะต้องหาตัวมาเปิดเกาะให้มันด้วยนะ นี่นะครับ เกาะแตกแล้ว โอ้โห โดนแพนด้าตีเข้าไปทุกคน อันนี้ผมยังไม่ฮิวให้ ผมไม่ ไม่ลบ buff นะ ผมอยากรู้นะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ ถ้าโดน damage เข้าไปนะครับ โอ้โห ครึ่งหลอด นี่ขนาดเลือดขนาดนี้นะทุกคนนะ เราจะไม่ เราจะไม่ลบ buff ให้มันนะครับ เนี่ย แล้วก็ตีเห็นไหม อันนี้คือดูดเลือดห้าสิบเปอร์นะทุกคนนะ มันจะตายแล้ววะ เค <laughs> บอกเลยว่านะครับ ไม่รอดทุกคน โดน nerf ครั้งนี้มีผลเยอะมากนะครับผม อาจจะต้องหาเซต rune กันสักพักหนึ่งนะ แล้วก็ไม่รู้นะว่าจะกลับมาเล่นในซิกวอลกิววอลได้หรือเปล่าเนาะ การ arena เนี่ยไม่อยู่แน่นอนนะ โอนิแสงนะครับ ก็สรุปนะครับ ว่าการ nerf ครั้งนี้นะทำให้โอนิแสงเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลอง rune ดูดเลือดนะครับ ลองใส่ artifact ดูดเลือดเข้าไปนะครับ โอ้โห บอกเลยว่า เล่นยากมากๆนะครับผม เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ เอ่อโอนิมูชะแสงนะครับ หรือว่าเจ้าคินคิ ยังไงคอมเมนต์บอกกันบ้างแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม